เมื่อพูดถึงระบบปฏิบัติการ Windows มีข่าวสารหนึ่งที่ไม่ควรพลาด มาดูกันว่า Microsoft ได้ยอมรับอย่างเป็นทางการว่ามีฟีเจอร์ สอง อย่างใน Windows 11 และ Windows สิบ ที่อาจทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าฟีเจอร์นี้จะออกแบบมาเพื่อช่วยให้ประสบการณ์ใช้งานดีขึ้นก็ตาม มันก็ยังมีผลต่อความเร็วของเครื่องอยู่เชียว มาดูกันว่าฟีเจอร์ไหนกันแล้วกัน ฟีเจอร์ที่ หนึ่ง การซิงค์ไฟล์ OneDrive OneDrive เป็นฟีเจอร์สำคัญของ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ที่ช่วยให้ผู้ใช้เข้าถึงไฟล์จากอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต และยังสำรองข้อมูลให้เราได้อีกด้วย แต่กระบวนการซิงค์ไฟล์แบบเรียลไทม์นี้ก็มีผลต่อความเร็วของเครื่องด้วยนะ พี่ๆที่มีโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่มีแรมน้อยคงเคยรู้สึกว่าเครื่องหน่วงหรือ delay เมื่อซิงค์ไฟล์จำนวนมากเหมือนกัน Microsoft แนะนำว่าหากรู้สึกว่าเครื่องช้าลงให้ลอง หยุดการซิงค์ OneDrive ชั่วคราว เพื่อสังเกตดูว่าประสิทธิภาพดีขึ้นไหมวิธีนี้จะไม่กระทบต่อไฟล์ในเครื่อง และสามารถกลับมาซิงค์ต่อได้ทุกเมื่อเพื่อให้เราได้ประสบการณ์ใช้งานที่ดียิ่งขึ้น ฟีเจอร์ที่ สอง เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวและเงา ฟีเจอร์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งอินเทอร์เฟซของ Windows 11 ที่ทำให้ดูสวยงามทันสมัยมาก ๆ ด้วยเอฟเฟกต์เช่นการเลื่อนหน้าต่างแบบนุ่มนวล เงารอบกรอบหน้าต่าง และการ fade in fade out ของเมนูต่างๆ แต่เอฟเฟกต์เหล่านี้ก็มีผลต่อความเร็วของระบบด้วยนะ การใช้หน่วยความจำ แรม และพลังประมวลผลจาก ซี พี ยู และ จี พี ยู เพิ่มขึ้นจะทำให้เครื่องที่มีสเปคต่ำหรือแรมน้อยรู้สึกหน่วงหรือ delay เมื่อเปิดหลายโปรแกรมพร้อมกัน หากต้องการปิดเอฟเฟกต์เหล่านี้ได้ง่ายๆเพียงตามขั้นตอนเล็กๆนี้ พิมพ์คำว่า performance ในช่องค้นหาของ Windows เลือก Adjust the appearance and performance of Windows ในหน้าต่าง Performance Option เลือก Adjust to Best Performance กด Apply เพื่อปิดเอฟเฟกต์ทั้งหมด เมื่อปิดเอฟเฟกต์แล้วระบบจะดูเรียบง่ายขึ้น แต่จะตอบสนองเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่มีสเปคระดับเริ่มต้น เคล็ดลับอื่น ๆ จาก Microsoft สำหรับเร่งความเร็ว นอกจาก สอง ฟีเจอร์หลักข้างต้น Microsoft ยังแนะนำแนวทางพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มความเร็วได้อีกเช่น อัปเดต Windows และ Driver ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ ตรวจสอบไวรัสหรือมัลแวร์ที่อาจทำให้เครื่องทำงานผิดปกติ ล้างพื้นที่เก็บข้อมูลให้มีเหลือพอสำหรับการทำงาน รีสตาร์ทเครื่องเป็นระยะเพื่อเคลียร์หน่วยความจำชั่วคราว สำหรับ Windows สิบ ยังสามารถใช้ ReadyBoost เพื่อใช้ Flash Drive เป็นแคชช่วยเร่งระบบได้ แต่ Windows 11 ไม่มีฟีเจอร์นี้แล้ว ปรับการตั้งค่าเพจไฟล์ ไฟล์สลับหน่วยความจำ ให้เหมาะสมเพื่อช่วยให้ระบบทำงานลื่นขึ้นในเครื่องที่แรมน้อย สรุป Microsoft ยืนยันด้วยตัวเองว่า OneDrive Sync และ Visual Effects เป็น สอง ปัจจัยหลักที่ทำให้เครื่อง Windows ช้าลงได้จริง หากต้องการให้ระบบเร็วขึ้นแนะนำให้ปิด หรือหยุดการซิงค์ชั่วคราวรวมถึงปิดเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด โดยเฉพาะในคอมที่มีแรมต่ำกว่า แปด จี บี การปรับแต่งเพียงเล็กน้อยเหล่านี้สามารถช่วยให้ Windows 11 หรือแม้แต่ Windows สิบ ทำงานได้รวดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเลย ลองปรับแต่งเครื่องของคุณดูว่าประสิทธิภาพดีขึ้นไหมนะคะมาลองพิจารณาดูว่าคุณต้องการปรับแต่งเครื่องให้เร็วขึ้นอย่างไรบ้างมีข้อเสนอแนะ หรือคำแนะนำอะไรไหมช่วยแบ่งปันความคิดเห็นได้เลยนะคะ